โน่นเลาะไปทางโน้นเด้อเลาะไปทางโน้น
ถ้าคนยังไม่อยากเดินน้ำก็เดินเลาะๆตรงนู้นเอา มีภาพสวยๆ น้ำใส
น้ำลึกนะโน่นไปทางโน้น
เห็นไหมมีไหนเห็นไหม อ่ะเออเอาตามสบายตามสบาย
เนี่ยจะได้มีแรง
อืม
อาบน้ำ
ถ้าถ้าเราไม่อยากเดินลงน้ำก็เดินขึ้นตรงนี้ก็ได้เลยนะ ตอนนี้เข้ามาชมบ้านเมืองข้างในเข้ามาข้างในอีกหน่อยของปู่เขา บ้านเมืองข้างในของปู่เขา เออ
มามามามันข้างหลังนะ